สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมปังสูตรดั้งเดิมนะคะ ของประเทศตุรกีหรือ Türkiye นั่นเองนะคะ อยากให้ทุกคนลองนะ ถ้าพ่อหรือแม่สามีมีนาไม่มาเนี่ย มีนาไม่ค่อยได้ทำนะตัวเนี้ย แต่ว่าแกชอบมาก แกขอให้ทำ มีนาก็เลยทำให้ ลองดูนะคะ ง่ายถึงง่ายที่สุดและเป็นที่นิยมมากเลยที่ตุรกี
วันนี้บ้านมีนาจะรกนิดนึงนะคะพ่อสามีมา <laughs> ลูกสะใภ้ทำกับข้าวทั้งวัน ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูทำตั้งแต่เมื่อวานค่ะ พ่อเขาชอบ เขาเรียกว่าคอมเบ้ค่ะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ เป็นขนมปังอ่า สัญชาติตุรกีนะคะ ที่แท้จริง เป็นขนมปังอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเฉพาะบางเมือง มีโอ้ยมีนาไม่สบายแหละ ขอโทษนะ สมองช้า มีที่เมืองพ่อสามีค่ะ อักษรายเรียกคอมเบ้ ตัวเนี้ยมีนาลงสูตรไว้ให้นะคะ หรือว่ามีนาลงหรือยัง เดี๋ยวลองไปดู เดี๋ยวมีนาจะแปะไว้ให้ว่ามีนาลงสูตรไว้ที่ อี พี ไหนเนาะ <coughs> ตัวเนี้ยอร่อยค่ะ บอกเลยว่า เย็นแล้วยังนุ่ม ทิ้งไว้ สองสาม วันก็นุ่มนะคะ คอมเบ้ค่ะ ใส่ถุงเอาไว้นะคะ อย่าให้โดนลม ส่วนวันนี้จะมาทำขนมปังค่ะ ที่ทานตอนเช้า เขาเรียกว่า pide นั่นแหละ แต่ว่าเป็น pide อีกแบบหนึ่งนะคะ ของตุรกี ใช้นมค่ะ นมอุ่น ใครจะใช้นมอุณหภูมิห้องก็ได้ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะ test test ความอุ่น แต่ว่าแป้งจะขึ้นช้าเท่านั้นเอง นมอุ่นใส่ไปก่อนหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็จริงๆต้องใช้นมอุ่นหนึ่งถ้วยตวงนะคะ น้ำอุ่นหนึ่งถ้วยตวง เพราะเอิญน้ำเนี่ยมีนาจะใส่น้ำอุณหภูมิห้องปกติ มีนาจะ proof ยีสต์ก่อนก็เลยใช้นมอุ่นหนึ่งถ้วยตวง ยีสต์หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเถอะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนชา วันนี้มาแปลกใช่ไหมมาไม่แปลกหรอก พอสามีมาเพราะฉะนั้นมีนาก็จะต้องทำเขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> อะไรที่เป็นสูตรตุรกีที่แท้จริง เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้ยีสต์เขาทำงานก่อน เราค่อยมาทำกันต่อ ยีสต์เนี่ยค่ะเขาพองแล้ว เห็นไหมนี่เขาพองแล้ว เพราะฉะนั้นมีนาจะเติม น้ำอุ่นนะคะ อีกครึ่งถ้วยตวง หรือใช้น้ำเย็นธรรมดาก็ได้ อันนี้ครึ่งถ้วยตวงเห็นไหม แค่นี้เอง ครึ่งถ้วยตวงใส่ลงไปเลย แป้งเนี่ยใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ หรือว่า แป้งทำขนมปังก็ได้ ใส่ไปสามถ้วยตวงก่อน ใส่เกลือค่ะ เกลือเนี่ยต้องใส่นะคะ หนึ่งช้อนชาครึ่ง ตัวนี้มีแค่นี้ค่ะ มีแค่นี้จริงๆ แล้วก็นวด นวดทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้มือนวดก็ได้ค่ะ วันนี้มีนาทำเร็วๆนะ เพราะว่ามันสายละ เสร็จแล้วค่ะ แป้งมันจะเหลวๆ สามารถเติมแป้งได้อีกครึ่งถ้วยตวงนะ สามถ้วยตวงครึ่งนะคะ ตัวนี้มันเหลวไปปะวะ เหลวไปหน่อยไหม เหลวไปหน่อย เนี่ยนะคะ มันจะเหลวไปหน่อยนึงเห็นไหม เติมแป้งไปอีก เหลวไปหน่อยไหม เหลวไปหน่อย
เราจะเติมแป้งลงไปนะคะ มีนาเติมแค่เศษหนึ่งส่วนแปดถ้วยตวง แต่ว่าทุกคนสามารถเติมได้ถึงครึ่งถ้วยตวงนะคะ เดี๋ยวมีนาจะเขียนไปว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ สามถ้วยตวงครึ่งนะคะ สามารถเติมได้ถึงสามถ้วยตวงครึ่งเลย แล้วก็ใช้มือรวบๆนวดๆแบบนี้นะคะ จะมีลักษณะนุ่มๆ ติดมือนะ ต้องนุ่มๆติดมือ แล้วก็พักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่าเลยค่ะ อุณหภูมิห้อง
แป้งขึ้นแล้วนะคะ เราก็ทำเป็นกลมๆ เอ้ย ไม่ใช่ แป้งขึ้นแล้วเราก็โรยแป้งค่ะ เพราะว่า เนี่ย บอกเลยนะว่าแป้งมันจะเหลว แบบนี้ เดี๋ยวเราจะรวบค่ะ รวบแป้งแบบนี้ เอามือค่อยๆรวบนะ แล้วก็เอาแป้งเนี่ยค่อยๆมา เดี๋ยวตัดแป้งเป็นสองก้อนนะคะ ทาแป้งที่สันมือนิดนึง แบ่งเลย อย่ายาก อย่ายาก แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ทำแป้งเป็นยาวๆนิดนึงค่ะ อ่ะ เห็นไหม นี่ก้อนหนึ่ง อีกก้อนหนึ่ง ทำไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ บน แผ่นรองเนี่ย แผ่นรองอบ หรือกระดาษไขก็ได้ ถ้าใครไม่มีกระดาษไขนะคะ ก็คือโรยแป้งไปที่ถาดอบแบบนี้ หรือทาน้ำมันไปที่ถาดอบ วางไว้แบบนี้ มีนามีสองแผ่นไง ก็โรยไปก่อนก็ได้อะกลัว ถ้ากลัวเขาติดอะนะ แต่จริงๆเขาไม่ติดหรอก นะคะ วางไว้แบบนี้เลยค่ะ ทำเป็นแบนๆเอาไว้ แบบนี้ พักแป้ง สิบนาที ไข่หนึ่งฟองนะคะ พักฟองเลย นมนิดนึง สองช้อนโต๊ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน คราวนี้มาดูแป้งนะคะ ที่เราพักไว้ สิบ นาที แผ่นแรกก่อน อุ่นเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่าง จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้ เห็นไหม เอานิ้วกดแบบนี้นะคะ จับดึงค่ะ เอาตัวเนี้ย เอามา ทา ทา ทาให้เปียกๆก่อน แล้วเราจะ เราจะกดง่ายขึ้น ใครอยู่ตุรกีจะเห็นตัวนี้เยอะ เขาจะทำแบบบางมาก แป้งอย่างบางอะ่ะ มีนาก็อยากทำบางเท่าเขา แล้วก็ดึงค่ะ เราจะต้องดึง มันจะดึงได้พอมันเปียกอะ่ะ แต่ว่าเราจะต้องกด กดย้ำ เพื่อว่าเราจะได้ดึงค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะยาวขึ้นใหญ่ขึ้น ขนมปังตัวนี้มันจะบาง นี่ค่ะ อบได้ทีสองแผ่นนะ คือสลับล่างสลับบน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้ นี่ค่ะ นี่มันดึงได้เห็นไหม มันเอามือเนี่ยดึงได้ เนี่ยดึงเป็นแผ่นเลย ดึงเป็นแผ่นเลยได้ แล้วก็เอาซอสเนี่ยวางว่ะ ตรงนี้มันดึงได้ จะขาดก็ไม่เป็นไรนะคะ ขาดมันก็คือเสน่ห์ของขนมปังตัวนี้นะ แล้วก็เอานิ้วกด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 แบบนี้ ให้มันเป็นแบบ ให้มันเป็นรอยๆ อาจจะแบบ จะโรยงาก็ได้นะคะ แต่มีนาไม่โรยนะ ตัวนี้ไม่เน้นโรยงา อบเหลืองๆก็พอค่ะ อบออกมาแล้วนะคะ อ่ะ สิบนาที อย่าให้เหลืองมาก เหลืองมากแล้วมันจะแข็งค่ะ อย่าให้เหลืองมาก อย่างนี้นะคะ หาผ้าคลุมไว้เลยค่ะ ตอนร้อนๆนี่แหละ เขาจะนิ่มลง อีกอันก็เสร็จแล้วนะคะนี่ เป็นแบบนี้ อันนี้สีจะอ่อนลงหน่อยเห็นไหมคะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เท่านี้เองคือถ้าใครชอบเนยนะคะก็จะทาเนยลงไป ทาเนยลงไปหน่อยนึงเขาก็จะคงความนุ่มนะคะแล้วก็ชุ่มเหมือนพวกขนมปังอินเดียเออแต่ว่าตัวเนี้ย มันใส่เขาเรียกว่ามันมันใส่ยีสต์ เอาผ้าคลุมไว้ค่ะ คลุมไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวเขาจะนิ่มลงเอง คลุมไว้หลายชั้นหน่อยเดี๋ยวนิ่มลงเองค่ะเดี๋ยวนิ่มลงเองห่อไว้เลยก็ได้นี่ห่อไว้เงี้ยอย่าให้โดนลมโดนลมแล้วแข็งนะตัวเนี้ย เนี่ยนะคะดูนะ <coughs> กินกับอะไรก็กินกับอาหารธรรมดาค่ะกินกับกงกับแกงอะไรพวกนี้นะคะ รสชาติเขาจะแบบหนึบๆนิดนึงแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาจะนุ่มอย่าให้โดนลมเป็นพอค่ะนี่คือเคล็ดลับสำคัญ ข้างล่างมันจะกรุบๆกรอบๆแต่พอเย็นแล้วเนี่ยเขาจะนุ่ม นี่ค่ะ เอามะเขือเทศนะคะมาผัดกับหอมใหญ่ เท่านั้นเองแล้วก็เกลือ เป็นไง อินเดียนล้วนๆอ่ะ เชิญค่ะ มันใช่เลย
ขนมปังตุรกีที่แท้จริงนะคะ สูตรดั้งเดิม ส่วนมากมีนาจะทำเฉพาะวันที่พ่อหรือแม่สามีมาเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นสูตรที่ง่ายและคนตุรกีนิยมกันมาก ลองทำดูนะคะไม่ยากเลยจ้า